สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง MYHEROPLUS นะครับวันนี้นะครับเราก็มาเก็บตกนะครับไฮไลท์ของเมื่อวานนะครับงาน Beauty in the Sky นะครับแล้วก็ช่วงเก็บตัวของสาวๆนะครับเมื่อวานว่ามีอะไรโดดเด่นให้เราเมาท์มอยกันบ้างครับเดี๋ยวยังไงไปคุยกันดีกว่าครับ สำหรับเช้าของวันเมื่อวานนะครับเปิดตัวมาเนี่ย วีนาเป็น ลุคมาในลุคเดรสผ้าไหมสีเส้นของอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับตัดเย็บส่งมาให้วีนาโดยเฉพาะเลย สวยมากนะครับเมื่อวานลุคนี้เมื่อวานตอน คนเห็นกันตอนเช้าก็คือ ปึ้ง ใช่ไหม เพื่อนๆชอบไหม นี่ว่าสวยนะเดี๋ยวดูเต็มตัว วีนาช่วงนี้คือกราฟพุ่งมาก ดูสิ ชุดหน้าผมไม่พองนะครับทำเอง วันนี้ขอบคุณ เพจจาก Pageant Insider ด้วยนะครับ แพรวนิชก็สวยมากเช่นเคยแพรวตั้งแต่วันเข้ากองสวยมากตั้งแต่วันชุดเขียวเห็นไหมตั้งแต่วันเข้าโรงแรม ดีอ่ะ ชุดนี้เขาบอกเป็นแสนนะจ๊ะ ชุดจากของแม่ชม จึ้งแพรวเข้าห้าแน่นอนเหมือนกันเนาะ นี่ งานสับปะรดก็มา ลูกด้า อ๋อมีดราม่านี้ด้วยเพื่อนๆล่าสุดพี่ชอนโพเอมโพสต์แบบนี้หรือว่าชุดมันเลือกคนใส่ถ้าใครตามอ่ะในเคสน้องนางงามงูหัว ก็จะเห็นใช่ไหมครับว่าเขามีดราม่าอะไรกัน นี่ไอยาก็น่ารัก พรฟ้า อารีนาเบาๆ แต่ลุกนางไม่ซ้ำเลยเนาะพรฟ้าแต่ละวันเนี่ย คือดีอ่ะ บิล อันนี้ดู ดีจังเลย บิลก็น่าสวยมากๆนี่ กวางอแมนด้า ในที่เราดูกันไปแล้วเมื่อกี้ อันนี้ไอยาครูเอิร์ธ นี่ไงครูเอิร์ธ แต่ครูเอิร์ธกระแสเงียบมาก แต่ทั้งนั้นที่ดูสวยมากนะ นี่เมื่อวานคนบอกอแมนด้าที่หนึ่ง ดูอีกรอบไหม ดู แต่หมายว่า อ๋อนี่มุมกล้องอีกมุมกล้องนึง อันนี้จะทางของทู กล้องทูชัดไม่เท่ากล้องกองอ่ะ สะบัดอแมนด้า แต่มาว่า ผมทรงเนี้ยสวยอแมนด้าน่าจะทำผมทรงเนี้ยขึ้น prelim หรือ final ไม่ว่าไหม เหมือนเป็นลุคที่เขามั่นใจไปแล้วอะ เข้าแน่ๆผมทรงเนี้ย ตอนนี้ไปยืนและ top 3แต่ว่าของ กล้อง True อะ True ID อะในแอปอะจะเห็นมุมกล้องหลากหลายกว่าเนาะ ฟาดหนึ่งอแมนด้า ใครที่หนึ่งบ้างเพื่อนๆว่าเมื่อวาน วีนาสวยประหารสวยไม่เกรงใจใครเหมือนโกรธใครมา แต่สำหรับไมค์ไม่ให้วีนาที่หนึ่งเมื่อวานอะ ปกติจะให้เป็นพรฟ้า แต่ว่า เมื่อวานวีนาจริงๆคือชุดอะไรแบบสีดำเหมือนทรงนางเหมือนกันนะ ชอบอะ แล้วดูมั่นใจมากเดี๋ยวไปดูคลิปสัมภาษณ์กัน มีอยู่วันเนี้ยเตรียมไว้อยู่ นางฟ้านางสาวพันธ์ฉันจิ้มไม่ถูกอแมนด้าวีนาพรฟ้าเนี่ย นี่ ลูกด้า สวยเนาะ อ๋อมีคลิปสั้นๆเหรอ เอมมี่ก็ดี ลุคตอนอื่นไม่มีคนอื่นนะ
น้องวีนาครับ
วีนากราฟพุ่งมากตั้งแต่เข้ากองมาพูดมีเสน่ห์ขึ้นมาก
สนุกมากๆเลยค่ะ
เอิร์กอากกว่าเดิมพูดแล้วอิ่มขึ้นแบบนี้มงก็ไม่โกรธเด้อ
แล้วก็เมื่อกี้ได้ดูโชว์กันแล้วเนาะวีนาก็เดี๋ยวแอบกลับไปย้อนดูทีหลังดีกว่าอยากดูเหมือนกันว่าออกมาภาพรวมเป็นยังไงแต่ว่าข้างหลังเนี่ยสนุกกันมาก
เออ วันนางดีดจังวะวันนี้
แล้วก็พอเดินออกมาแขกเยอะมากๆเลยค่ะวีนาก็รู้สึกดีใจแล้วก็ปลื้มใจที่ทุกคนมาดูค่ะ
ขอบคุณคุณมาม่ามาจุ๊บด้วยนะครับ
Have you eaten yet?
วีนาลูกสาวปลดล็อกแล้วมี
Sorry?
เสน่ห์เซ็กซี่มาก
I haven't eaten anything. I mean,
sorry
I'm not hungry, but like I'm overwhelmed, like
เอาพูดภาษาอังกฤษหนึ่ง
pleased and happy with all the atmosphere here, so I don't feel like eating <laughs> anymore.
พ่นอิงหนึ่ง
<laughs>
น้องก็บอกว่าน้องอิ่มเอมกับบรรยากาศนะฮะ
animal
เพราะว่าเมื่อกี้ผมถามว่าน้องอะรับประทานอาหารค่ำหรือยังนะฮะ น้องบอกว่าน้องอิ่มเอมกับบรรยากาศเนาะ
ใช่ค่ะ
อยาก ให้นางมงอ่ะ
And I feel like I'm so lucky that I got to be the part of
เอาภาษาอังกฤษรัวๆจ้า
49 contestants in Miss Universe Thailand 2020, and I'll do my best. And I hope you all are still cheering for me and voting for me.
And could you talk about your dress? How did you come up with this dress? Who designed it, or what brand, or whatever?
พูดถึงชุดนะครับ
Yeah, actually I have like two choices. The first one is like golden black,
โอ้นางเต็ม มา 2 ชุด
but like I couldn't fit it. Like it was too
ตอนแรกบอกว่ามีชุดทองด้วย
อะค่ะสั้นไปสำหรับวีนา But like I chose this dress because it fit me well, and I think that I like the golden accessory that I have today, and I want to show that.
ที่ว่า แกม ดำอะไรแบบเนี้ย
And it's actually describe me how I am.
อ๋อ แล้วนางก็ตั้งใจจะโชว์พวกเครื่องประดับอย่างนี้ด้วย
Like I am นิ่งๆ and like I
ทุกคนเดี๋ยวให้ดูราคาแพงมาก
ไม่พูดเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อยากจะให้ออกมาแล้วจึ้งอะค่ะ That's who
ให้มันจึ้งอะค่ะ ไทยคำอังกฤษคำพูดอย่างเงี้ยน่ารักอะ วีนามาอย่างนี้แต่แรกอะมอนเดียวจบไปแล้ว
งดงามมากเลยนะครับ
น่ารักเนาะ มีลูกด้า ทุกคนดูอแมนด้า ชุดนางเวอร์มาก ใส่ขึ้นวันนั้นเลยก็ยังได้ prelim final สวย ผ่าน อ่ะมีโพสต์หนึ่งเรามาดูกัน เขาบอกว่าอแมนด้าเดินเหมือนแคทคือใช้คำว่า copy cat ได้เลยและเดินสวยหน้าก็สวยจับตาดู top 3 ชัวร์อแมนด้าแพรวจุดจุดจุด ไม่เกี่ยวเนาะ บางทีคนเรามันก็ไม่ได้ว่ามันแค่อาจจะมีเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่คนเดียวทำไง ผ่านเลยอันนั้นนะอแมนด้าคืออแมนด้าเนาะ ไม่ใช่แคทเนาะ แต่ก็คล้ายจริงอะไรบางจริต สวยและแพงมากนี่ไงเพื่อนๆที่วีนาว่าใส่ชุดนี้เพราะว่าต้องการแบบ ให้โฟกัสไปที่ accessory ด้วยนะครับ สร้อยจี้เพชรที่วีนาใส่ผสมทองคำขาวราคา 264,000 บาทต้มหูอยู่ที่ 89,000 บาทนะครับนี่ แพงทุกวัน เบนทั้งวันเวอร์ซาเช่บ้างชาแนลบ้าง สวยแพงทีมเตรียมมาเองเหรอครับเขามีสปอนนี่ เหมือนอยู่ในกองแล้วเนาะ พรฟ้า นางบอกว่าทำผมแต่งหน้าเองในเวลาไม่ถึงชั่วโมง ทำไมทุกครั้งที่สัมภาษณ์เหมือนมีเสียงเลือกฉันสิเลือกฉันอยากเป็นฉันพร้อมมากโดยที่ไม่ได้พูด จริง ปกติที่หนึ่งทุกวันวันนี้ให้วีนานะ แม่ไม่สนใครดราม่าวันนี้มาฟาดอย่างเดียว หาพูดดรามายุรีอะไร พักก่อน Some of the stunning look of Miss Universe Thailand อ่ะเผื่อใครดูไม่ทันแต่แรกเดี๋ยวดูพร้อมกันนะ วีนาพัวหนึ่ง น้องออยก็สวยนะ เพื่อนๆดูดิตัวเต็งอะ เวลาเขาเห็นกล้องอะ หรือเขา on stage เขาจะมีความแบบเล่นอะ เขาโชว์เวทีไงแต่เนี่ยบางคนเขาจะแบบนิ่งกว่า มันก็ดึงสายตาเหมือนกันนะครับ performance สั้นๆเนี่ยอายุยี่ไงดูดิ ปัง นี่เพจฟิลิปปินส์นะครับดูดิเอาไปลงสวยมากอาย อุ้มก็ดีมากวันนี้ ชอบ ของเพื่อนๆวันนี้ชอบใครบ้างครับเคาะมา5คนเร็วลุคเมื่อวานไอ้ลุคของชุดคืนเนี้ย ดีงาม นี่อันนี้ก็เลือกมาไว้เหมือนกันว่าจะมาพูดกันตอนนี้คำติ ที่เป็น top hit ของตัวเต็งเลยนะ ขอพูดถึงวีนาก่อนนะวีนาควรจะติเรื่องเหนื่อย มีปัญหาเรื่องการตอบคำถามไม่ว้าวภาษาไม่คล่อง ซึ่งตอนนี้วีนาก็ แก้ทุกอย่างหมดแล้ว ก็คือผ่านแล้วสำหรับไม้นะอแมนด้า copycat ลุคซ้ำ อันนี้ก็คือแล้วแต่คนมองอะแต่ว่าถ้าอแมนด้า มงเนี่ยฟิลิปปินส์เคลมแน่นอนว่า cat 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 มันปีก่อนอะไรเนาะยังโดนเลย แล้วก็พรฟ้าคนบอกว่าหน้าแก่ภาษาไม่คล่อง เรื่องภาษาจริงไม่อยากมาพูดถึงเลยทัศนคติกับความมั่นใจดีกว่าเวลาตอบอะ แล้วก็เรื่องหน้าแก่วันก่อนดู3ช่องที่ของพี่อาร์ตี้อะที่พี่เพิ่มบอกว่า ตัวจริงเขาดูเด็กกว่าในภาพที่เราเห็นกันตามสื่อมากเลยนะ แต่เราก็ไม่รู้ไงเพราะรูปออกมาคนส่วนใหญ่เห็นรูปไงไม่ได้เห็นตัวจริง แล้วก็เอมมี่หน้าเด็ก attitude มั่นเกินเบอร์ยังไม่ออร่า แต่อันนี้ถ้าก็มันก็จริงนะแต่น้องก็ทำได้ดีอะภาพรวมอะ ก็เชียร์เหมือนกันมงก็ไม่โกรธ อุ้มวีนาเป็น roommate กันนะครับ ดีเหมือนกันวีนาได้เอาจริตอุ้มมาบ้างอุ้มน่ารัก เหมาะสองคนนี้อยู่ด้วยกัน ลุคนี้คืองาม เป็นไงดูดิ มีความสื่อลุมนะ สรุปที่เฌอเอมบอกว่าวีนาเป็นฐานให้เอ้ยที่ทีมเฌอเอมบอกว่าวีนาเป็นฐานให้ เฌอเอมยืนอ่ะตอนนี้เรื่องดราม่านี่กลายเป็นว่าส่งให้วีนาแบบ ได้รับความสนใจแล้วก็คนมาโฟกัสข้อดีของวีนามากขึ้นเลยนะครับ จากที่มันเขามีดีอยู่แล้วไง แค่ว่าเปิดการมองเห็นอ่ะ นี่ อ่ะคุยเรื่องนี้ ไม่ไปดูส่องมาตามหลายกลุ่มหลายเพจมาก แฟนนางงามส่วนใหญ่อะเสียงจะเอนไปทางกระแสของ พรฟ้าแมนด้าเป็นสองคนสุดท้าย แล้วก็จะมีกระแสแยกอีกเสียงเลยก็คือวีนาจับมืออแมนด้าอะไรเงี้ยแต่ส่วนมากที่เห็นเยอะๆตามกลุ่มใหญ่ๆอ่ะจะเป็นพรฟ้ากับอแมนด้า เพื่อนๆว่าไงถ้าสองคนเนี่ย ต้องเลือกคนนึงอ่ะ เดี๋ยวจะยังเป็นวีนาแพรวเอมมี่ ควีน แล้วก็มีดราม่า อันนี้ไม่เอาและดราม่า ดูชุดแพรวกันดีกว่า แม่ชมส่งชุดให้แพรวชุดนี้เขาบอก180,000เนี่ยที่ไม่บอกว่าแพงเมื่อกี้ลุกตอนกลางวัน ดีงาม ปังไม่ไหว แล้วแม่ชมเชียร์เวอร์นะแพรวเนี่ยเดี๋ยวมีคลิปที่ว่าแม่ชมพู่กรี๊ดนะ นี่ไง ชุดนี้ก็เหมือนกันดูดิ ลุ้นให้ได้มงชมพู่สปอนไม่ไหวแล้วว่ะแพรวอะ แล้วก็เก็บตกจากเมื่อวานนิดนึง ที่พี่เนี่ย ไม่อ่านผิดเขาชื่อชอนเหอะไปเรียกเซียน prelim final เฌอเอม พอมัจฉาใส่คนก็ชมยิ่งกว่า แล้วพอพี่เขาพูดได้ไง อ๋อชอนทำไมไม่อ่านเป็นเซียนตลอด หรือว่าชุดมันเลือกคนใส่ แรงไม่ไหวนะ จากแม่สู่ลูก แม่ชมชมพู่ ชุดเลือกคนจริงๆมัจฉาหน้าสดยังสวย ก็มัจฉาแน่นอนแล้วเนาะ ปีนี้ให้วีนาปีหน้าให้มัจฉามง ได้ไหม เพื่อนๆดูมัจฉากับเฌอเอมลุคโพเอม มัจฉามีแต่คนชอบ ถ้ามาก็คือคนเขาแบบม้วนเดียวจบ แต่ไม่รู้เราก็ต้องรอติดตามไง นางเต็มตัวอยู่แหละ ยังไงดีไหม จริตดี อันนี้เฌอเอม เฌอเอมใส่แว่นอะไร ก็ดีครับ ชอบมัทฉะมากกว่าแต่ว่า นี่ไม่ชมเชียร์แพรว ชมพู่กรี๊ดอะคิดดู แล้วก็คนที่ชอบถามคะแนนโหวตนะครับ คะแนนโหวตเมื่อวานวีนายังเป็นที่1ใน Popular Vote นะครับ รองลงมาเป็นอแมนด้าตามมาด้วยพรฟ้าควีนแล้วก็เอมมี่เอมมี่ขึ้นมานะ ทีมเริ่มแบบส่ง support น้องแล้ว ส่วน speech ก็เป็น ซินดี้นางสาวเชียงใหม่ Portrait เป็นอแมนด้า ชุดว่ายน้ำเป็น พรฟ้าก็จะมีอแมนด้าคนเดียวที่ได้ top 5 ของทุกโหมด ให้ใครดีครับ5สาว สวยทุกคนนะครับเนี่ย แต่นี่ให้ ถ้าตามลำดับอะให้วีนา อุ้มพรฟ้าอแมนด้าเอมมี่ในคลิปนี้นะ แล้วช่วงเนี้ยแพรวเขาไลฟ์ทุกวันเลยเนาะเมื่อก่อนไม่ได้ไลฟ์หรือเปล่า ตั้งแต่เข้ากองมา เหมือนพยายาม connect สื่อสารอะไรกับแฟนคลับอะครับมันก็ดีนะคนเข้าถึงง่าย
อุ้ย ยังมีคนอยู่
แบบคนได้เห็นมุมดีๆอะเพราะว่าทุกคนมีมุมดีๆอยู่แล้วแต่บางทีอะมันไม่เห็นไงแต่ถ้ามาไลฟ์ก็
ยังมีคนไม่นอนยังไม่นอนกันหรอ5
เพิ่มการมองเห็นไปอีก
ทุ่มครึ่งเอง
แพรวก็มาในแนวแบบไลฟ์ทุกวันช่วงนี้
มีแอลกอฮอล์ป่ะเนี่ย
คน
ชัวร์นะชัวร์นะ
แล้วคนก็พูดถึงควีนเยอะมากวันนี้
เห็นไหมคะทุกคนจะมีข้าวจี่
พูดอิงได้อะไรได้
Because of the decoration, you can see that it's very luxurious and mystical, and also my dress today.
ดู พ่นอิงจ้า เดี๋ยวแม่ปุ้ยมอง ยิ้มปริ่มไหม
I want to come out as the queen, but mystically way.
But one thing they get
นางหน้าไทยสวยไงทัศนคติก็ดีนี่ก็เป็นตัวเต็งไปแล้วนะเพื่อนๆมงได้เหมือนกันนะควีนเนี่ย
Look around about alcohol.
No alcohol.
โอเคโอเค
Confirm, mom.
ข้าวจี่ยูอยู่ไหนข้าวจี่ยูอ่ะ
เข้าจริง
กล้องค่ะ
ควีนน่ารัก
ไปกินลูกไปกินโทโมฮอคอร่อยมากเนื้อโทโมฮอคไปเลยเร็ว
แต่แกแม่ปุ้ยแกดีเนาะ ดูเป็นกันเองอะไรแบบเนี้ย
Around and
ดูอีกรอบ
มีแอลกอฮอล์ป่ะเนี่ย ชัวร์นะชัวร์นะ
มาแรงสุดๆตั้งแต่วันที่เปิดตัวบันไดเลื่อนอะ แบบเป็นทางการอะมาแรงไม่ไหว
Feel about your performance today?
ของจริงรู้ไงว่ากำลังทำอะไร
It was one of the brilliant, amazing feelings because I like the ambience of this place.
ภาษาก็ได้
When you walk in, it's kind of like mystical.
And feel relax.
ถ้าเพิ่มเลเวลผมคงดี
Warming, but at the same time, because of the decoration, You can see that it's very luxurious and mystical, and also my dress today.
ปังไม่ไหว ก็สรุปนะครับสำหรับไมค์ตอนนี้คิดว่าสาวๆหลายคนเนี่ยทั้งตัวเต็งม้ามืดเนี่ยมีความโดดเด่นสลับกันนะครับ แต่ก็ไม่ได้ว่ามีใครเนี่ยนำกว่ากันเยอะ ถ้าจะให้เลือกเนี่ยท็อป 5 ในใจตอนนี้ที่ชอบส่วนตัวนะของไมค์ก็จะเป็นวีนา พรฟ้า อแมนด้า ควีน แล้วก็แพรวนะครับ แต่จริงๆอยากมีเพิ่มอีกอะถ้าเป็นเพิ่มก็พวกเอมมี่อะไรแบบเนี้ย คือปีนี้หลายคนอะโดดเด่นมาก แต่ก็ว่าไม่มีใครนำใคร แต่ถ้าสำหรับส่วนตัวมายอะ มายอยากให้มองไปถึงตอนที่ไปแข่งเวทีนานาชาติอะครับ เพราะว่าตรงนี้สำคัญบางทีอะ เราตัดสินในบ้านอะแต่คนที่สามารถเป็นแบบ Miss Universe ได้แบบไม่ได้ไปอย่างเงี้ยมายมองว่ากายภาพอย่างเงี้ยก็สำคัญนะครับ อีกอย่างหนึ่งอะทัศนคติอะไรอย่างเงี้ยทุกคนดีหมดแหละ แต่อาจจะแตกต่างกันในเรื่องของรูปแบบการถ่ายทอดการสื่อสารนะครับ ที่ว่ามีใครนำมีใครเด่น ซึ่งเดี๋ยวตรงนี้ต้องให้ดูกันครับว่าทุกคนจะมีการ ปรับหรือว่าพัฒนาขึ้นมายังไงครับผม และเพื่อนๆล่ะครับมีท็อป 5 ท็อป 3 ในใจกันหรือยังครับผม ยังไงลองพูดคุยคอมเมนต์กันมาดูนะครับ แล้วเดี๋ยวดูกันครับว่ามีใครเนี่ยเหมือนกันบ้างไหมหรือว่าคล้ายกัน หรือว่าจะเป็นคนอื่นก็ได้นะครับ ที่ไม่ได้พูดไป เพราะว่ามองชอบไม่เหมือนกันใช่ไหมครับผม ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับไม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ